เรากลับมาที่โจทย์ในเกมที่ชื่อว่า 10 ตลอดรอดฝั่งนะครับ ผมก็จะทำให้ดูว่าแต่ละข้อเนี่ยมันทำยังไงบ้าง ข้อนี้เป็นข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์แสดงว่าเราใช้สูตรหน้ากำลังสองนะครับ ลบสองหน้าสัมประสิทธิ์ก็คือหน้ากำลังสองนี่เป็นเท่าไหร่ก็คือ1นะครับ หลังเราไม่รู้แต่เราจะต้องทำให้พจน์กลางเนี่ยคูณกันออกมาได้ลบ14แต่เราคูณได้ลบ2แสดงว่าเราต้องคูณ7เข้าไปนะครับ x บวกหลังกำลังสองก็คือ7ยกกำลังสองตรงนี้ก็ทำการยุบได้ออกมาเป็น x กำลังสองลบ 14x บวก49นะครับ แสดงว่าค่าของ c เนี่ยคือ49 รูท c ก็จะมีค่าเท่ากับ7นะครับ แล้วก็เอารูท c ที่เพิ่งได้เมื่อกี้นี้ไปยกกำลัง3ก็คือ7ยกกำลัง3ซึ่งมีค่าเท่ากับ343นะครับ ข้อนี้ก็ตอบแบบนี้ ข้อ2เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ไม่รู้ว่าจำได้ไหมแต่ว่ารูปมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าความยาวเป็น5เมตรแสดงว่าด้านแต่ละด้านยาว5เมตรนะครับ ความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ก็คือเอาความยาวที่บอกไป5เมตรมาคูณ4เพราะว่ามี4ด้านนะครับรูปสี่เหลี่ยมมีอยู่4ด้านคูณกันออกมาได้เป็น20เมตรก็เลยตอบว่า20เมตร2ถ้วยคิดเป็นกี่ช้อนชาก็คือ1ถ้วยนะครับมันเท่ากับ250 ml หรือ240 ml ก็ได้นะครับขึ้นกับว่าเราจะมองแบบไหนแล้ว2ถ้วยเนี่ย2ถ้วยเมื่อคิดออกมาแล้วจะได้เป็น500 ml เขาถามว่ากี่ช้อนชาคือ1ช้อนชาเนี่ยเท่ากับ5 ml เพราะฉะนั้นเราก็เอา500 ml ที่เพิ่งคิดได้มาหารกับ5 ml ก็หน่วยตัดทิ้งไปเราจะได้คำตอบมาเป็น100ช้อนชานะครับ100ช้อนชาแต่ถ้าเกิดเราใช้1ถ้วยเป็น240 ml เนี่ยก็มีวิธีคิดแบบเดียวกันถ้าใช้240 ml จะได้เป็น96ช้อนชาอันนี้ให้ไปคิดเอาเองนะครับก็ใช้วิธีการคิดแบบเดียวกันมันจะได้เป็น96ช้อนชา